ก็มีแต่น้ำ
ไปสวนมาติ
ตัวนี้
เออ ไปตลาดควาย ตลาดงัว เพราะว่าบ่ทันได้เปิด ควายน้องแก้ไปกิน เดี๋ยวมันหญ้ามันสิแก่ หญ้ามันสิยาวเนาะ คุณตัวนี้อู้ย ใหญ่แล้วก็สูงมาก สูงสูงใหญ่ใหญ่
ร้อยสี่สิบห้า
บ่ได้ ซ่อมบ่ได้เปิดง่ายเนาะตลาดร้อยสี่สิบห้าบ่ตัวนี้ ป้า
เขาเจริญเลยท้องแก่
ก้าวเจริญ ในท้องลูกก้าวเจริญ ตลาดไม่ได้เปิดง่ายดอกเพราะว่าโควิดโควิดนี่ก็มา
โควิดยังหลาย
โควิดยังหลายอยู่ไม่ได้เปิดง่ายดอก ตลาดก็เลย โอ้สูงร้อยสี่สิบห้าเลยอันนี้เนาะ คุณนะ สองตัวแล้วสูงสูง ไปตลาด ตลาดกันไม่ได้เจอกันง่ายหรอกตลาดกันดิ ไม่ได้เปิดง่ายเลยตลาด โอ้ เลาะกินหญ้าเขียวก่อน ก่อนไปตลาด ไปกินหญ้าตลาดแล้วมื้อนี้ หญ้าตลาดก็เขียวเขียว ซ่องสิบ่ได้เปิดง่ายดอก เพราะว่า โควิดมันก็ไปไปแล้วก็มามาแล้วก็ไปตลอดเลย ตาก เขาตาก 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 นะกัดหญ้าพวดพวดเลยเขาตาก กัดหญ้าพวดพวด โพดพวด โอ้กินอันนั้นติ โอ้กินวิตามินได้ค่ะมีวิตามินได้ใบอันนี้ ใบกระถินเนี่ย ใบหมัก กระเฉดนี่ เออเอากินเลยกินเลยกินเลย ความทางอยู่บ่ สิความทางอยู่บ่ ความทางบ่ อืม มื้อนี้ค่ะแดดแดด แดดหลายมื้อนี้ เอาไปสวนเพราะว่ามันมีโฮมเลย เอาไปตลาดโคกระบือ เพราะว่ามันแดดมันมีร่มกันแดด โอ้ ผลิต เล็มหญ้า เล็มหญ้าอันตัวน้อยนี่คือบ่กินหญ้าตัวน้อยนี่เฮ้อ เป็นหยังตัวน้อยนี่คือบ่กินหญ้าตัวน้อยนี่พฤษภาคือบ่กินหญ้า พฤษภาพฤษภา คือบ่กินหญ้าพฤษภา พฤษภา บ่กินหญ้าเลยพฤษภานี่เฮ้อ น้อยน้อย โหนสิกินหยังอะนะ ฮะสิกินหยัง บ่กินหญ้าบ่นะฮะมาพี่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 พฤษภา พฤษภามาพี่มาพี่โอ้ ตัวนี้คือกินอันนั้นแหละ กินไก่แท้ตัวนี้ กินไก่แท้ตัวนี้ พูดนะกัดพวดพวดพูดดิ กัดพวดพวด กัดพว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 ด อ้าวคือมาไกลแท้บัดนี้ ฮะ คือกินไก่แท้ <laughs> คือกินไก่แท้เฮ้ ดังพวดพวด ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใหญ่ท้องก็ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ พฤษภาเขาบ่กินหญ้าน้อยๆอันนี้ฮะฮะ พฤษภา เป็นหยังจะบ่กินหญ้า <laughs> กินอากาศบ่ <laughs> กินอากาศบ่พฤษภา เอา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  ฮะ <laughs> กินอากาศ กินนี้แล้วก็ไปกินหญ้าอยู่สวนอยู่ตลาด ตลาดนัดโคกระบือยังบ่เปิดเลย โควิดโควิดอันนี้เพิ่นว่าผู้ใด ไปจะฮอดปีค่อนปีนะ ครึ่งปีค่อนปีเบิดปีว่าซั่น เบิดเบิดปีพุ่นละว่าซั่น พวดพวดกินหญ้าเขียว หญ้าก็เขียว นี่เพิ่นคันอ่ะนะ เอาแต่อันกระโตไปสีเสาสีอันนั้นคันหลายให้มื้อนั้นก็เอาเขาไปสีขามื้อนั้นก็ดีตากเอ้ย คันหลายติ เอากินมากินมา กินมาดู กินมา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  กินมา เขาโค้งใหญ่ขนาดตัวนี้ก็เลย เขาโค้งเขาใหญ่ แม่นี่บ่ ที่วาน ก้าวเจริญ ก้าวเจริญในท้อง เจ็ดเดือนแล้วติท้องใหญ่ขนาดเลย โอ้ยอยากเห็นตอนมันออกเด้ลุ้นๆเด้ มันมันเป็นตัวเมียสองตัวแล้วสัน มันเป็นตัวเมียสองตัวแล้วมันยังเป็นตัวเทิก ตัวเทิกสองตัวแล้วมันยังไปเป็นตัวเมีย ย่างกลางถนนขนาดพุ่นนะ อ่ะหลีกหลีกหน่อยหลีกหน่อย หลีกประชากรประชาชนด้วย หลีกประชาชนด้วย อันนี้โรงเรียน สนามโรงเรียน อันนี้ มาส่งหัวทางเข้าตลาดกะ กะยาแหละอันนี้ก็ดี ทางเข้าตลาด เอาไปเลี้ยงตลาด ตลาดนัดโคกระบือยังไม่เปิดนะคะท่านผู้ชม เพราะว่า คนก็ไกลกันบ่ได้พะนะ โควิดพะนะ หัวควายกับอันมาหยัง ลัมปีสกินอันนี้แหละ ลัมปีสกิน เอากินละไปกินละไป จะใกล้ทางเข้าตลาดละ กินแล้วก็ไปเรื่อยๆ มาส่งถึงทางเข้าตลาดแล้วก็จะ กลับแล้ว ดูดิ มันโดนหูจักแท้หูจักเลนแท้ หูจักเลนคนไปหูจักเลน ย่างแท้ ย่างข้างทางพู้น บ่ได้อันนั้นได้ หูจักแท้ได้ บ่ได้เพ่นพ่าน เสียงดัง บ่ได้เพ่นพ่านข้างนอกเลย เลนควายก็เลนควายเลนคนก็เลนคน พฤษภาคือบอกกินหญ้านะคือย่างเลาะอยู่พฤษภาน้อยนี่ฮะอ้าวไปยังอันนั้น มาแม่มาแม่ อย่าขวางทางแม่เรา อ้าวขวางทางเรา จุน อย่าขวางทางจุนอ้าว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  จุนเอ้ย ไปไปไป เข้าสวนเข้าสวน ข้าเจ้าไปทำงานแล้วผมรถไหลหลุดๆอยู่ ไปไปเข้าสวนเข้าสวน เลี้ยงแถวนะแม่เฮ้ย เข้าแถวเข้าแถวนี่ใกล้โรงเรียนนี่เข้าแถวแม่ใกล้โรงเรียนนี่ดิ โรงเรียนบ้านดอนทอยนี่ มาเรียนหนังสือใกล้ๆโรงเรียนนี่ โรงเรียนบ้านดอนทอย อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ควายกับมากินหญ้าใกล้โรงเรียนนี่มาเรียนหนังสือพร้อมนี่ รู้จักกันนี่ไปไปไปย่างย่าง ไปย่าง <laughs> บอกว่ามาเรียนหนังสือเบื้องไหน ไปไปไป เข้าตลาดเข้าตลาด ให้ควายมาเรียนหนังสือเบื้องหน้า <laughs> มาเรียนหนังสือซะแล้วเบื้องหน้าเลย ส่งถึงนี่เด้อ ทางเข้าตลาดแล้ว ตั้งยามใดที่ได้เจอกันเนาะ กับในหอยในห้างก็ดี เพราะว่า ปิดนานปิดโดนเพื่อจะเปิดตลาดกันได้ตั้งยามใด คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะทุกคน อยู่ดีสบายค่ะทุกคน สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ โชคดีจ้า สวัสดีค่ะ